ย้ำแล้วย้ำอีกเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้ ถ้าคุณฉลาดพอ อยากจะถามและคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่า ทุกวันนี้กัมพูชาอยากได้ที่ดินของพวกคุณมาทำไม เอามาทำอะไร ทุกวันนี้ประเทศเราเล็ก เราภูมิใจในประเทศเท่านี้แล้วค่ะ แผ่นดินเท่านี้แล้วเราภูมิใจแล้ว แล้วอยากจะบอกว่าการมีสงครามครั้งนี้ กัมพูชาได้ผลประโยชน์อะไรจากประเทศคุณคะ คุณต้องกลับไปคิดนะ ว่าผลกระทบของคุณคืออะไร เรื่องการเศรษฐกิจ คุณต้องเสียรายได้ และคุณต้องตัดให้รัฐบาลอะไรๆนั่นแหละค่ะ รายได้ของทุกคนที่ต้องเสียจากชาวกัมพูชาเยอะแยะไปแล้วไอ้พวกคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ภาษาเส้นหมอยที่อะไรอ่านไม่เข้าใจใช่ไหมคะเนี่ยเรา
นะครับ
การนั่งหนักแกอสวะ
ก็ เรายืมมาใช้เยอะนะฮะเรายืมมาใช้เยอะคำเขมรนะครับอักษรเขมรตัวเลขเขมรแต่เราก็บอกว่ามันเป็นไทยไปหมดแล้วอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมได้ยินคนพูดว่าให้ใช้เลขไทยเนี่ยผมจะหงุดหงิดและรำคาญมาก
ก่อนที่มึงมาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ภาษาเส้นหมอยอ่านไม่ออกอะมึงอะทุกวันได้ใช้ภาษา copy ขนาดคนที่พูดเมื่อกี้เขาเป็นคนไทยเขายังมายอมรับเลย แล้วมึงไม่สามารถมาดูถูกภาษาที่เขาเป็นต้นฉบับนะคะ แล้วถ้ามึงอยากเป็นภาษาคัมพูเดีย มึงเป็นไม่ได้ค่ะ สมองมึงดักดานมึงใช้ภาษา copy ไปค่ะแล้วกูไม่อยากพูดภาษาไทยหรอกค่ะ Don't Thai to me ค่ะ แต่กูพวกมึงคนบางคนโง่ไป translate ไปแปล ไม่เข้าใจกูพูดให้มึงเข้าใจ จะได้ไม่ต้องใครเอาไปแปลโง่ๆแบบโง่ๆ
แล้วอยากมาด่าเป็น translate แบบกลมกลมมาเจเจ
เออ
translate อ่ะเยอะ